ปกตินี่พ่นที่ไหนบ้างพ่นบ่อยยังพ่นเริ่มพ่นนานยัง
ยังครับเหมือนเพิ่งเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
คือวันเพิ่งเริ่มวันนี้
ไม่ใช่
อ๋อ
ก็ อยู่บ้านครับพ่
ก็คือพ่น
นที่บ้าน
ที่บ้าน แล้วออกไปพ่นข้างนอกบ้างยัง
ยังพ่นแถวบ้านครับพวกแถวบ้านเท่านั้นแหละ
ตามกำแพง แต่วันนี้ก็มาลองกันดีกว่าก็ถือว่าสนุกแล้วกันอย่างหนึ่งเหมือนกันที่เวลาไปพ่นเราต้องเจอปัญหาคือเราเจอกำแพงสูงแล้วเราไม่มีอุปกรณ์ไปเงี้ยเอาไงดีวะ เราเคยถึงขนาดไปขอยืมโต๊ะแม่ค้าไก่ย่างอ่ะบางทีถ้ามันไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยเราขึ้นไม่มีอะไรขึ้นจริงเราก็ต้องแก้ปัญหาว่าเรา มันก็ต้องทำในพื้นที่ที่แบบเราทำถึงแล้วมันทำไงอะไร ก็อย่างที่เห็นก็คือน้องก็เพิ่งเริ่มต้น เพิ่งสนใจเพิ่งเริ่มอะไรเงี้ยแต่ว่าเท่าที่เราเห็นก็ถือว่าโอเคไม่ได้แย่แบบออกมาแบบไม่เป็นรูปเป็นร่างอะไรเลยก็คือเขาก็มีฟอร์ม มีทิศทางในไอเดียเขา
ตื่นเต้นดีนะครับก็ อยากลองพ่นงานให้กับพวกร้านพวกอะไรพวกนี้อยู่แล้ว แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยทำอะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้ เพราะว่า graffiti มันคนอื่นมองเราเป็นเมื่อแบบสกปรกเลอะเทอะอะไรพวกนี้แต่ว่าเราเนี่ย ชอบในการทำอย่างนี้พอได้รับงานนี้มาก็รู้สึกว่าสุดยอดมากต้องการมาก
ถ้าอยากจะหาเงินได้อยากจะให้มันเป็นอาชีพมันก็ต้องทำให้มันดีแล้วทำไงมันดีก็ต้องฝึกทำงานฝึกตั้งใจอยู่กับมันอย่างน้อยทำแล้วมีความสุขอ่ะอย่างน้อยเราได้แล้วนั่นคือความสุขในการทำ ทุกอย่างครับก็คือประสบการณ์ในการทำงานประสบการณ์ในการฝึกฝนมันจะอยู่ในตัวเราอ่ะแล้วมันก็จะกลายไปใช้ได้ในอนาคตไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่หรอกแต่มันก็ต้อง มันก็คือมันจะช่วยส่งให้เราทำงานได้ดีขึ้นแหละ แรกๆมันก็ต้องทุกคนแหละครับมันก็จะแบบ ไม่เข้ามือเข้าอะไรแรกๆเราพ่นกันเละ มันก็ปกติมันต้องคือมัน ก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆอ่ะตามปกติแน่นอนพ่นแรกๆมันก็จะแบบ มันไม่ชินอ่ะ
งานพวกนี้ มันกว้างมันไม่จำเป็นจะต้องเป็น graffiti มันอาจจะเอาไปทำอย่างอื่นก็ได้ อาจจะ paint โลโก้ทำ character ตกแต่ง built-in บ้านเล็กๆ จุดเล็กๆ ผมว่าถ้าใช้เวลาฝึกฝนหรือ เพิ่มตรงนี้มากๆ ก็จะทำให้น้องเขามีความสามารถมากมากขึ้นนะฮะ
เป็นงานแรกของผมนะครับที่เอาไปต่อเป็นอาชีพก็คือดูจากแล้วมันก็มีข้อผิดพลาดอยู่แต่ว่าก็ดีนะ
ถือว่าโอเคในระยะเวลาที่เขาเพิ่งเริ่มพ่นแล้วก็ทำได้อย่างเงี้ยก็ถือว่าก็โอเคไม่ได้แย่ดูในกล้องก็โอเคสีสันสวยงามใช่ไหมมันก็มีความเป็นการ์ตูนความเป็นอะไรอยู่อะไรเงี้ย
Try out, try out all day. Yes, try out, try out, okay.